สรุปผลการดำเนินงานสายหนึ่ง อำเภอจัตุรัส อำเภอเนินสง่า อำเภอบำเหน็จณรงค์ อำเภอเทพสถิต การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินด้านพืช จากสถานการณ์ฝนตกหนักในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา ส่งผลให้พื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ประสบอุทกภัยในหลายอำเภอ รวมถึงอำเภอจัตุรัส เนินสง่า บำเหน็จณรงค์ และเทพสถิต มีการประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินในพื้นที่ทั้งสี่อำเภอ เกณฑ์การให้ความช่วยเหลือด้านพืช หนึ่ง เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับสำนักงานเกษตรอำเภอก่อนเกิดภัย สอง มีพื้นที่เสียหายสิ้นเชิง อยู่ในพื้นที่ประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน สาม ความเสียหายเท่ากับ พืชตายหรือเสียหายจนไม่สามารถฟื้นฟูหรือเยียวยาให้กลับสู่สภาพเดิมได้อีก กรณีพืชตายหรือเสียหาย ขอรับความช่วยเหลือไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ไร่ ข้าวไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท พืชไร่ พืชผัก ไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ไม้ผลและไม้ยืนต้น ไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาท ซึ่งในขณะนี้ได้ประมาณความเสียหายเบื้องต้น อำเภอเนินสง่า เกษตรกร หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ครัวเรือน เนื้อที่ขอรับความช่วยเหลือ เจ็ดพันหกร้อยสามสิบสามจุดห้า ไร่ เป็นข้าว และพืชไร่ อำเภอบำเหน็จณรงค์ เกษตรกร หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือน พื้นที่เสียหาย แปดพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ อำเภอเทพสถิต เกษตรกร สี่พันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ครัวเรือน เนื้อที่คาดว่าจะเสียหาย หกหมื่นสองร้อยสิบห้า ไร่ ซึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอได้ดำเนินการรับแบบขอรับความช่วยเหลือและบันทึกข้อมูลลงระบบ ดำเนินการตรวจสอบพื้นที่จริงร่วมกับคณะอนุกรรมการ และอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลนำเสนอที่ประชุมระดับอำเภอ กชพอ ต่อไป